เจอกันเหม็นปวดคอ
ครับผักกระเดาต้นนี้ก็ได้หลายนะครับ เนี่ย ต้นบักใหญ่ดอก
นี่เด้อนี่ยังเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ดกครับผม ครับ
อาหารปลอดสารพิษอาหารบ้านนอกบ้านนากิน
ครับ
รสเบาหวานเด้อนี่
ลดเบาหวานลดน้ำตาลนะครับผม
กินงานต้มผักกระเดาได้
ครับ นะครับ ผักพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านอีสานนะครับ ผักกระเดาออกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม
ไปแล้ว ปวดคอ
ขอฝากเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยนะครับ
ปวดปวด
เพื่อนๆที่อยู่ในตลาดนะครับซื้อกินนะครับว่าปลอดสารพิษคือเพิ่นว่านะครับ ผมบ่มีพิษมีภัยนะครับ นี่ครับสดๆจากต้นนะครับ ผมนี่ ผักปลอดสารพิษนี่ครับ ยอดมันหวานบ่ <laughs> ยอด
กันกอบ่หลุดนี่ซากลงซากลงเหรอเด้
ยอดกระเดาหวานบ่
กอมันหลุด
ยอด อิหยังเกาะ เพิ่นว่าอิหยังเกาะ
หืม
ยังกว่า
ได้
ฮะ ที่เพิ่นว่าผักกระเดาหวานไหม มาปงเขา
มาปงเขาผักกระเดาหวาน
<laughs> นั่นแหละ
มาพวงเขาพักกระเดาหวาน
ครับผม
อ่าปงเขากับนี่แล้วผักกระเดาหวานก็ดีละ
อ่านี่ละนี่ละยุคผักกระเดาหวานมาชิมเบิ่งเด้อครับผมนี่ <laughs>
บ่ไปสั่งได้เด้อสั่งได้เด้อ
สั่งได้แล้ว นี่ครับผม แล้วก็จะเพิ่นก็จะมีวิธีเฮ็ดให้รสขมมันจืดนะครับผมก็จะเก็บไปนะครับ ตอน
ขม
พุ่น
นี้ก็
บ่ย่านย่านแต่บ่ขม
ตัวพุ่นตัวพุ่นกำลังอัน
ครับผม
ช่อบ่ทันบานแห้งพูนฟังพุ่น
ก็จะเก็บ อ่าเก็บไปแล้วก็จะมีอ่ามีขั้นตอนในการทำ
มีนอนถึงอยู่พุ่น
ให้ผักกระเดาบ่ขมนะครับผม
กูนั่งเบิ่งมันใกล้อยู่ไหน เอา ก้อยนี่กบ นางเอกอ่ะ
อื
นางเอกอะนางเอกนางเอกเขา
ม นางเอกเขากล้องโน้ตเด้อ
อืม
สวัสดีครับผม สวัสดิ์ชัยครับผม กลับมาอ่ามากินข้าวเที่ยงนะกันนะครับผม ครับมาเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อมากินตำสมกับผักกะเรานี่ลาบ
ครับนี่ครับ
น้ำส้มผักกระเดานี่แซ่บแซ่บ
ปลา ต้มจืด
อืมมีแต่แนวแซ่บๆเลย
มีปลามีแต่นี่แต่หมกปลา ต้มไก่
ให้พัก
ตำบักหุ่งว่ะเนี่ย
ต้มปลามาจากสกลบ่
ปลามาจากสกลหมดเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวมาจาก ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
ข้าวเหนียวลอย
นี่เลยเอ็ด
อาเด้อผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ด ครับยาโสมีบ่
นี่ก็สกลนี่ข้าวเหนียวสกล
ข้าวเหนียวสกลครับผมก็ตำบักฮุง
โอ้ย นี่เขาเจ้ามาจากอุบลนี่บ่ได้เอาออกมานี่
ปลาทอดนะครับปลาทอดอาแจ่วผักกระเดาครับผม
แกงอีหยัง แกงอันก็บ่ได้เอาออกมาแพง
ผักกระเดาผักนอกต้มจืด ครับต้มจืดแล้วก็ตำบักฮุงนะครับรสเด็ดเลยครับนี่ครับ
แบบลูกทุ่งเลยนี่
ครับผม
เอาเอาอย่างออกมาอีกแล้ว
ฝีมือจากอ่า
แกงไก่
อ่าแม่ค้าสุรินทร์นะครับผมตำบักฮุงครับผม
มาไก่มาไก่ ก็อยู่หันเด้อผู้ชายบ่ได้กินน้ำหมูเด้อ
บัวลาส้มตำ <laughs> ครับแนะนำนะครับ อันนี้ปลากระน่องซิมมาครับผม อ่าแม่ค้าอ่าอิหยังก็
นี่ค่ะเขามันไก่ออนไลน์
ข้าวมันไก่นะครับผมข้าวมันไก่ อ่ะ
มาแซ่บแซ่บ
เอาเห็นหน้าเนี่ยจักหน่อย
อืมอันนี้มาจากทางไหนนี่
นี่ครับ
นี่ไหม
เฮ้ยสองแล้วมา
แกงวุ้นเส้น
อ่าเห็นบ่อย
อืม อืม
อ่ายกโป้ยแน่ทั้งพุ่น
ยกความไปยังน้อง
ยกโป้ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เห็นรูปเจ้าอยู่น้อยๆนะ
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้
อ่าพระเยซูอ่ะ
อแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ็บนะ
กินเขาอยู่ป่า
ให้เยี่ยมมาเด้อ
ป่า
ครับผมขอบคุณครับ
ป่านี่
สวัสดิ์ชัยครับผมขอบคุณครับผม
ผู้กินหมูมี่ก็มี
สวัสดีครับ สวัสดิ์ชัยครับผม ครับมาอาบแดดน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับกามื้อนี้ก็มา ถากหญ้าครับเนี่ย ถากหญ้าออกจากอ้อยครับ อ่าท่ามกลางบรรยากาศร้อนแดดครับแดดเปรี้ยงๆครับผม ครับ เอ้ยร้อนแดด ครับพาชมบรรยากาศครับผม วิธีบ้านเฮาครับผม
ตลาดบ่แย่นเหมือนแน่
เฮ็ดงานครับผม นี่ครับเอามาเอาหุ่นอ้อยครับผม กะลมวิววิวอยู่ครับแต่ว่าแดดร้อนครับ อากาศแสงแดดร้อนครับผม
มอไซค์ไป
ครับ ก็ถอดหมวกจักหน่อย เดี๋ยวพาไปถามมา อัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมบรรยากาศทำงานบ้านเฮาเป็นจั่งใดนะครับผม เออ ฮัลโหลฮัลโหล ออกทีวีนะ เป็นไงฮ้อนแดดบ่
โอ้ยฮ้อนก็พอสู้แล้ว
<laughs>
ฮ้อนก็พอสู้แล้วภาษาคนจนเนาะ
นี่ครับ จนส่ำใดเนาะ
จนจนได้มารับจ้างคนแล้ว
เฒ่าแก่รายวันเด้อครับนี่
พักเนาะ
ซื้อหยังครับผม
โอ้ยสิมาดาวคะนองค่ะ
สิมาดาวคะนองครับผม ครับอ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม กะ มื้อนี้กะมาเก็บผักกระเดานะครับผม
ขอบคุณใหญ่ๆหลายๆคนหาย
ครับผมนี่ผักกระเดางามๆนะครับผม นี่ครับ กำลังปัก กับผักกระเดากาเฮาจะ ภูมิปัญญานะครับ ผมภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ผมกาผักกระเดากามีวิธีเก็บรักษานะครับ ผม อ่าก็จะหาผักมาแจ่วนะครับ ผมแจ่วก็จะ บางเฮาก็ใช้กะแจ่วสดก็ได้นะครับ ผม แจ่วสดกับน้ำพริกกับอ่าน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิเอ่อ
แซ่บได้นี่ น้ำพริก
น้ำพริกเผา
ปลาหวาน
น้ำพริกหวานน้ำพริก
นะครับผมก็
เราหวานน้ำพริกหมูก็ยังจะแซ่บเด้อพี่น้อง
ครับจะแซ่บนะครับผมครับผม
ที่หมูกับเนื้อแซ่บ
ครับ
พริกหมูก็แซ่บ
ครับก็ ที่นี่ก็อ่าเฮาก็มีวิธีเก็บรักษานะครับ ผมว่าบาง
วิธีการวิธีการเก็บรักษา
ครับผมก็ เก็บรักษาแบบใดเนี่ยป้าขน้อง
จ้าก็คือวิธีการเก็บรักษาเนาะค่ะ
ครับผมครับ
คือเฮาก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือน้ำเดือดปุ้ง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 เดือดแห้งๆเดือด
ครับผม
เดือด
นอนๆเด้อเดือดบักอย่างคัก
เดือดจัด
แล้วเฮาก็เตรียมน้ำ
ครับผม
น้ำเย็น
น้ำเย็นไว้เนาะค่ะ อีกครั้งฝั่งหนึ่ง
อ่า
กะละมังหนึ่ง
พอดีเฮาเออกะละมังหนึ่งเนาะพอดี สมมติว่าน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ
เดือดปุ๊บก็กระลวกปั๊บ
เฮาก็ลวกปึ๊บ
ครับผม
พริกปั๊บ
พริกปั๊บ
อืม
ป้าตักมาเลยค่ะมานอกนอกให้น้ำเย็น
มันนอกน้ำเย็น
พอเฮาไว้เอาไว้สักพักหนึ่งให้มันให้ให้มันเศร้าให้มันเศร้าร้อนเนาะค่ะ
ให้มันเศร้าอายเศร้าอายมันเศร้า
ครับ
เศร้าอายอายมันอายมันเบิดแล้วเฮาก็ใส่ถุง
อืม
ถุงพลาสติกถุงถุง
เอามา บ่เอามาใส่ผักไว้มันเย็นก่อน
ถุง ถุงถุงถุงกันถุงเย็นถุงถุงใส่ตู้เย็นนี่เนาะค่ะถุงใส่นี่เฮาก็มัดมัดมัดไว้มัดเป็นกำมัด
ครับผม
เอามัดก็ใส่เลยก็ได้ดอก
มัดมัดมัดเฮาก็ใส่ถุงเฮาเวลาเฮามากินให้ยังสิได้ กินง่ายคือเฮา เอาเป็นจุกเป็นจุงสิ
ครับผม
พับไป ใส่ช่องฟรีซไว้
สั้นแห้งปานนั้นนะ